หันธรรมยังสีลุเทสาปาทังพนามาเส ภาสิตามิทังเตนะภะคะวตาจานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้เห็น ผู้เป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ทรงภาสิทธิ์ไว้ดังนี้ว่า สัมปันนาสีลาภิกขเววิหารถะสัมปันนาปาติโมกขา ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีศีลถึงพร้อมแล้ว มีปาติโมกข์ถึงพร้อมแล้วอยู่เถิด ปาติโมกขสังวรสังวุตาวิหารถาอาจารโคจารสัมปันนา ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยความสำรวมในพระปาติโมกข์มีอาจาระคือมารยาท และโคจรคือที่เที่ยวถึงพร้อมแล้วอยู่เถิด อนุมัตเตสุวัชเชสุภยทัสสาวิสมาทายา สิกขาทาสิกขาปเทสุติ พวกท่านจงเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายมาดว่าเล็กน้อยสมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายเถิด ตัสมาติหัมเพหิสิกขิตพัง เพราะฉะนั้น อันเราทั้งหลายควรสำเนียกดังนี้ว่า สัมปันนสีลาวิหาริสามะสัมปันนปาติโมกขา เราทั้งหลายจากเป็นผู้มีศีลถึงพร้อมแล้วอยู่ มีปาติโมกข์ถึงพร้อม ปาติโมกขสังวรสังวุตาวิหาริสามะอาจารโคจารสัมปันนา เราทั้งหลายจงเป็นผู้สำรวมแล้ว ด้วยความสำรวมในพระปาติโมกข์ มีอาจาระคือมารยาท และโคจรคือที่เที่ยวถึงพร้อมอยู่ อนุมัตเตสุวัชเชสุภยทัสสาวิสมาทายา สิกขิสามะสิกขาปะเทสุติ เราทั้งหลายจักเป็นผู้มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลาย มาตรว่าเล็กน้อย สมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายดังนี้ เอวันหิโนสิกขิตาพังอันเราทั้งหลายควรสำเนียกอย่างนี้แล